วันนี้เจนาเชยก็ มาขายพลอยงานสงกรานต์เทศกาลนะครับเนี่ยถาดพลอยเราเอามาด้วยครับ เรามาเล่นสงกรานต์เราก็มาเสนอพลอย พลอยอ่ามรกตนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันเป็นเหลือบเราใส่แว่นพิเศษนะครับ ดูดูพลอยนะครับ อ่านี่เราจะขยาย ขยายเห็นดาว จะมีดาวแวบๆนะครับ เป็นเหลือบอ่าเป็นเหลือบ อันนี้เป็นพลอย ที่เรา มา ติดมาครับถ่ายร่วมเทศกาลสงกรานต์ อันนี้เป็นพลอยมรกตที่มีเหลือบนะครับเนี่ยมีเหลือบ เป็น เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ นะครับ ครับดูต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้ตัวนั้นก็หน้าร้านก็สวยดี นะครับ ก็ท่ามกลางบรรยากาศที่ แดดร่มลมตก นะครับซูมต้นไม้ให้เห็นครับเป็นต้นไม้ที่สวยงามนะครับ ครับวันนี้ก็เสนอพลอย หลังเบี้ย เอ่อเขียวมรกต ในท้องตลาดไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เป็นพลอยที่ สวยงามอีกแบบหนึ่งพลอยธรรมชาติมรกตหลังเบี้ยนะครับ พลอยมรกตหลังเบี้ยแต่วันหน้าเราจะซูมให้ชัดๆอันนี้บรรยากาศเราก็ให้ดู ให้ดูเป็นแบบคร่าวๆนะครับนะครับแบบคร่าวๆนะครับ สนใจก็ติดต่อร้านเจนาเชยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ